อ๋อมีข้อมูลล่าสุด พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่น้อง
พรุ่งนี้17
คุณทักษิณชินวัตร กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า จะไปงานสวดศพสจ.โต้งที่ปราจีนบุรี
ค่ะ
วันพรุ่งนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชม แหล่งข่าวบอกเข้ามา คุณทักษิณ ซึ่ง เป็นคนพูดเมื่อวันก่อนใช่ไหม
ก็ยอมรับว่า จะส่งภรรยาของสจ.
ไม่
โต้ง
สจ.โต้งมาติดต่อ
ค่ะ
ขอเอาภรรยาลง
ในนามพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเขาก็ดูอยู่ว่าจะส่ง
โอเค ค่ะ
ใช่ไหม ขณะเดียวกันสจ.โต้งก็มาบอกกับ พรรคเพื่อไทยว่า
ได้คุยกับโกธรแล้ว
คุณสุนทรสนับสนุน
ค่ะ
วันนั้นจะไปคาดคั้นอะไรกันยังไงก็ไม่แน่ใจแต่คุณทักษิณบอกเกิดเหตุการณ์นี้ต้องจัดการให้เกลี้ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะกวาดล้างให้หมด
จำได้ไหม กวาดล้างให้หมดเหรอ
ผู้มีอิทธิพล
มีเสียงไหมอ่ะ คุณทักษิณวันก่อนน่ะ
เรื่องสจ.โต้งเนี่ยค่ะตอนที่ก่อนจะขึ้นรถไฟ ที่ไปสัมมนาค่ะ
ไม่ผมจะบอกว่า คุณธรรมนัสก็เป็นคนที่สจ.โต้งโทรหา แล้วก็มีการอัดเสียงเอาไว้
คือตาม
ก็หลายจังหวัดถ้าเป็นแบบนี้ตำรวจก็ต้องจัดการ เดี๋ยวนี้ตำรวจ เดี๋ยวนี้ฟิตไม่ต้องห่วง
ถือว่าเป็นเรื่องท้องถิ่นไม่เกี่ยว
ไม่ต้องซื้อขายตำแหน่งแล้ว ทำงานได้เต็มที่
เหมือนที่สมัยท่านทำอะค่ะ
ก็ เห็นท่านนายกกำลังคิดอยู่ว่า จะตั้งทีมเฉพาะกิจที่นายกคุมเอง ครับ
เหมือนสมัยที่ท่านทำปราบปรามยาเสพติดปราบปรามผู้มีอิทธิพลสมัยนั้นใช่ไหมคะที่ให้บิ๊กจิ๋วเป็นคุมสมัยนั้นอะสมัยที่ท่านเป็นนายกอะ
ก็ บางทีก็ ต้องเอาสักหน่อย เพราะมันปล่อยไว้นาน นะอิทธิพล
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตามกันดูร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่ง มันเป็นข่าวยืนยันกันออกมานี่ จาก ใครนะ ที่พูดเลยว่ามีการโทรศัพท์หาร้อยเอกธรรมนัส
ใช่แล้วก็เหมือน มีการอัดเสียงอะค่ะหลังจากที่โทรไลน์
ท่านนี้ ร้อยเอกธรรมนัสไม่ใช่เพื่อไทยไหมเหรอ หรืออยู่
ตอนนี้เป็นพรรคกล้าธรรม
ฮะ อ้าวหรือยังไง
ค่ะ
อ้าว